สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับกับรถแทรคเตอร์คูโบต้า L5018 นั่นเองนะครับคันนี้ พิเศษนะครับมาพร้อมชุดบุ้งกีมาตรฐานนะครับ LA 588นะครับเป็นบุ้งกีตักหินตักทรายนะครับลูกค้า ในงานก่อสร้างนี่เหมาะมากเลยนะครับนี่ฮะ เก็บงานทำสีให้เรียบร้อยนะครับเช็คจุดรั่วซึมเรียบร้อยนะครับ ชุดฝากระโปรงสีสันเดิมๆนะครับสีกระทะล้อเก็บสีให้นะครับชุดบุ้งกีเก็บสีให้เปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่นะครับเช็คระบบไฟเรียบร้อยนะครับคันนี้สมบูรณ์แบบนะฮะพร้อมใช้งานนะครับมีด้านท้ายเป็นกระบะ ถ่วงดินด้านหลังนะครับน้ำหนักอยู่ที่420 กิโลนะครับใส่ทรายลงไปนะครับคันนี้จดทะเบียนปี58นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ นี่เก็บงานด้านท้ายให้เรียบร้อยนะครับ L5018 พร้อมชุดบุ้งกีมาตรฐานนะครับราคาอยู่ที่ 535,000 บาทนะครับ 535,000 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 087 522 3883 095 339 9988 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า นี่เลย 535,000 บาทนะครับส่งฟรีในระยะทาง300 กิโลเมตรแรกนะครับ เข้ามาทดลองขับกันได้ใครที่ต้องการหา L50 แบบงานบุ้งกี่นะครับถ้าอยากต้องการเปลี่ยนปากเป็นแบบปากเกษตรนะครับไปตักมันนะครับตักข้าวโพดอะไรเงี้ยตักพืชผลทางการเกษตรนะครับก็ซื้อปากตัวนี้เปลี่ยนเพิ่มได้นะครับนี่เลย แต่ที่ศูนย์นะครับ คันนี้เป็นปากมาตรฐานนะครับที่เรียกปากมาตรฐาน ชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่660ชั่วโมงนะครับเป็นงานตักหินตักทรายนะครับ ยกสูงนะครับลูกค้า ระบบไฮดรอลิกก็ใช้งานได้ดีนะครับ ใครที่ต้องการหา L5018 นะครับงานบุ้งกี่ก็เชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร 087 522 3883 095 339 9988 เปิดทำการทุกวันนะครับ 535,000 บาทนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ